เอางี้ตามนี้นะบอกกล้องเลยใครตายก่อนชนะเกมนี้ไปเลยนนท์ นนท์หล่อไหม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่คือคำต้องห้ามนนท์ ธนนท์ แล้วก็มีหมีบางระมาด
ครับผม
หมีบางระมาด
ใช่ไหมช่องคุณ
Google มีอะไรอ่ะรู้สึกเหมือนผมเคยดูนะ
อ่า
วันนี้ จะเค้นพลังที่เหลืออยู่ทั้งหมดขยี้นนทนนท์
แค่จะพูดคำว่าจะเค้นยังดีเลยเลย วันนี้ จะเค้น
เหมือนเค้นมาจริง
เหมือนว่านไหมก่อนมาเปิดเพิ่งเพิ่งคุยกับพี่เหว่งว่านนท์นี่เหมือนว่านเลย
ว่าน ใช่ขับรถกลับมาบอกว่าเออนนท์เป็นยังไงบ้างก็คิดว่ามีบางอย่างที่คล้ายๆกัน
ใช่ว่าธนกิจ นนท์ตัวสูงมากนะ
สูงเท่าไหร่เนี่ยถามได้ไหม
น่าจะ
ร้อยแปดสิบเจ็ด
ร้อยแปดสิบเจ็ด
เห็นไหม
ลองลองยืนได้ไหม
ได้ ทำไมอ่ะ
ไม่เท่าไหร่ ก็ไม่ได้สูงเท่าไหร่นี่ นนท์ปกติเป็นคนแบบดื่มไหมไหม
ผมไม่ดื่มเลยครับ
ไม่เลยเหรอเป็นศูนย์เลยฮะอืมแล้วก็ทนได้ไงที่ไม่ไม่ไม่ลองลิ้มอ่ะ
ไม่เลย บางทีก็ ก็ไม่ ไม่ได้ผม
ไม่อยากลอง
ไม่นะผมผมไม่ได้รู้สึกสนุกอ่ะ
นนท์เอาขึ้นหน่อยก็ได้
เป็นแบบอลันแรปเหรอ
ผมเป็นเป็นเด็กเย้ยอ่ะเด็กเย้ย คือผมอ่ะไม่ได้รู้สึกว่า
อ้าวมาเลยดีกว่ามาครับ
มาเลยครับ
จะมาให้มันได้สักแต้มเดียวเลย อืม
หมี
ๆครับ
มีแฟนยัง
มีแล้วครับ
ไป
ฮะ
หมีตายง่ายอ่ะ
ไปก่อนเลยหมี
เหมือนใครเอามีดกรีดสวง
พี่เหว่ง
ว่า
มีแฟนหรือยัง
เมีย
ชื่ออะไรครับ
ตุ๊ก
ใช่
เฮ้ย
จริง คำนี้คำว่า yes เติ๊ด
ครับ
เคยมีอยู่ครั้งหนึ่งที่คุณเนี่ย
ผมรู้นะ
มีแฟน
เอคอยอใช่ไหมล่ะ
นนท์
ครับ
รู้จักพี่โน้ตอุดมไหมเขาเป็นใคร
Stand up comedy stand up
stand up comedian
stand up comedy ชอบเอามุกที่เล่นกับลูกมาเล่นกับชาวบ้านเขาด้วย
นี่ประชดประชดประชัน
พี่เหว่งครับ
เออ
ครับคำว่า yes
ไม่ใช่อ่ะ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 
ไม่ใช่
yes yes ลูกชื่อจิน
ใช่ คำว่า yes คำนี้คำว่า yes
ผมเป็นประโยคบอกเล่าอยู่เลยว่าลูกชื่อจินแค่นั้นเอง
อืม ชื่อจริงแล้วยังไงผมกับพี่เติ๊ดก็ต้องคุยกันต่อไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ฮะ
มีเวลาหมดใกล้หมด
มีเวลา
โอ้แต่ผมไม่เคยมานั่งคุยอย่างนี้เลยพี่เติ๊ดเคยปะ
เวลาแล้ว
อันนี้เอคอยอ นนตลกไหมคิดว่าตัวเองเป็นคน เฮ้ยเกือบแล้วนะคำว่าเคยครับ ผมฆ่าพี่
อ่าถ้านี่เคยก็
นนท์คิดว่าเป็นอะไรครับ
เหว่งนะ
กะปิอะ
กะปิ
แม่งไม่รู้อะ
แม่งเปรี้ยวปากเลย
มันคืออะไรอะ
ตลก พี่เหว่งคิดว่านนท์เป็นคนยังไงครับ
มันค่อนข้างจะแบบแสบ
ลุกแสบอย่างเงี้ยเหรอครับ เอา
หมี
เอา
มึงโจมตีกูเหรอหมี
ครับ
มึงคิดว่ามึงเป็นคนเก่งไหม
ทั้งเก่งทั้งหล่อครับผม
อีก็จริงของมึง
เอ้ย
นนท์ นนท์หล่อไหม เอา แล้วเอาความที่บอกตัวตนกูมาแปะที่หัวกู
นนท์ครับ
ครับ
ทำไมแว่นของนนท์นี่ถึงโปร่งไม่มีกระจกล่ะครับ
มาแบบมาแบบเล่นโปรเลย
วิเคราะห์ พี่เติ๊ดเป็นคนเล่นเกมเก่งอยู่แล้วนนท์
เล่นแต่เขาไม่จะบอกตัวเองว่าเขาไม่
ทำไมไม่มี เฮ้ยนี่นอ
ไม่ได้
เขาเล่นไม่
เฮ้ยมีสูตรนี้ด้วยเหรอพี่ดูผิด
ไม่ได้ พี่เติ๊ดได้ฟังเพลงโต๊ะริมยังครับอย่างโต๊ะริมเนี่ยถ้าผมไปนั่งริมโต๊ะได้ไหมครับ
เออ ฟังได้นะ
อ๋อ
ฟังได้ฟังฟังได้คือที่ไหนก็ได้
ครับ ที่ไหนก็ได้
เพลงโต๊ะริมนี่กี่นาทีครับ
ประมาณ สามจุดสามหนึ่ง ครับ
นี่ช้าๆไปเหรอเนี่ย
คุณฟังตั้งแต่ต้นยันจบหรือคุณฟังแต่ต้นไปถึงตรงกลางแล้วคุณก็ปิดทิ้งไป
ผมฟัง ฟังจนติดครับติด
ติดเพลงเหรอ
ติดโต๊ะ
ฟังจนติดโต๊ะ
พี่เติ๊ดทำไมวันนี้ถึงไม่ใส่แว่นมาครับ
อยู่ตรงนั้นครับ
อืม
อ๋อแว่นอยู่ตรงนั้นอ๋อแว่นอยู่ตรงนั้น
แว่น แว่น
และฉันเองก็พ่ายแพ้
เราทั้งคู่จบเลยไหมรอเวลาหมด
ได้นะเพราะว่าผ่านมาสอง อี พี ผมไม่มีคะแนนเลย
จบไหม
จบเลยครับผม
จบเลย
จบจริงๆอ่ะ จบจริงๆ หมีจริงๆมึงรู้สึกไหมว่าเวลามึงเล่นเกมนี้กูทีไรอ่ะมือกูจะมีแต้มพอๆกัน
ใช่จะตายก่อนตลอด
ใช่อ่ะคำว่าอะไรครับ
เอ่อคากิเงี้ยเหรอ
ขากิก็ใครมาคำขากิมา
ยากไป
ผมจะ
ล้อเล่นล้อเล่น
โอ้ย จัด
พี่นั่งเหมือนพระเอกลิเกเลยอะเวลานั่งแบบพร้อมลำเลย
ขอพระขันและสังทองด้วย
แล้วเขาก็เคิร์มเขาก็ไม่ห้ามไม่ขัดอะไรเลยนะ
เราเคยเล่นลิเกไหมครับ
อ๋อ ยังครับ โดนเลยเหรอ ผมโดนเลยเหรอ
ไอ้เหี้ยกู
พี่เติ๊ดครับหยุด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 พี่เติ๊ด
เลยอ่ะได้ได้มามาครับมามาครับ
คุณจะพูดอยู่คนเดียวก่อนเลยเกมนี้คุณพูดก่อนเสมอเลยคุณไม่คิดเหรอว่าผมอยากจะพูดบ้างผมอยากจะพูดไหม
โอ้โหคำว่าบอลเหรอ
ผม
แต่
หมี
ครับผมมาเลย
พี่ปิงปองเคย
ที่เสียงก็
cover เพลงอะไรของนนท์
เพลงพิงครับเพลงพิง
เพลงที่ ร้องยังไง
ขึ้นมาสักท่อนได้ไหมล่ะ
ให้นนท์ขึ้นให้ไหมล่ะ
อืมขึ้นมาสักท่อน
อยากให้เธอลองรัก
เดอตาเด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 
โหแม่นมากว่ะ
ชาดีดาดาดาชาดีดา
นี่คือเพลงอะไร
นี่ไม่เคยมีใครแกะท่อนนี้ได้เลย
คำนี้ชื่อเพลงของไอ้นนท์ชื่อชื่อเพลงเมื่อกี้ที่ปิงปอง cover
หมี
ครับ
หมีคิดว่าเพลงไหนของนนท์ที่ดังที่สุด
ไป
ผมคิดว่าทุกเพลง
อ่ะพูดโกหก
อ๋อผมพูดจริง
มันแค่ว่าที่สุดที่สุดไม่ใช่ทุกเพลง
แล้วเพลงอะไรล่ะครับ ดังใน ดังใน
เตอเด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 ชาดีดาดาดาชาดี
ดัง
อยากรู้
อืม
ไหม มันคือ หมดเวลาค่ะ มันจะตายแล้วนะคำว่าอะไรครับ
โอ้
อยากครับ
เฮ้ย
ใช่ครับ
พิง
ไม่ใช่
ไอ
ใช่ ถ้าไม่ใช่กูเลิกเล่น นี่ไง
เออ โอ้โห
เหนื่อย พี่เหว่งรู้หรือไม่ว่านนท์เนี่ยเข้ามาในวงการเพลงได้อย่างไร
ประกวดเพลง
เพลงอะไร
พี่ไก่เป็นกรรมการ พี่ไก่สมพล
อันนั้นพี่ไก่สมพล
คนละเวที
พี่ไก่สมพลพี่ชอบ
พี่ไก่
ไก่ไม่ได้เหรอพี่ไก่ไม่ได้เหรอ
มากพี่ชอบมาก
ตายตายตาย
ตายเองครับ
ตายตายตาย
เดินหลีกทางจากมา
ต่อเลยต่อเลยสืบทอดเลย
ไปแล้ว
พี่ไก่สุธี
เฮ้ยโอ้โอ้นี่เขาลึกนะเขารู้จักพี่ไก่สุธีด้วย
อยู่ Love Is Yes ผมแต่งเพลงกับเขา รู้ไหมเพลงอะไร
รู้
ใช่
ผมรู้ ผมรู้
ผมรู้
ผมรู
ผมรู้แล้วว่าผมตาย
้
เธอ ฉุดฉันขึ้นมาด้วยความรัก
อานนท์ครับถ้าผมอยากเรียนร้องเพลงเนี่ยมีแนะนำไหมว่าควรทำอะไรก่อน
พี่ต้องสนใจครูที่พี่จะเรียน
ลองลองประเมินได้ไหมลองร้องสักท่อนหนึ่งได้ไหมเอาเพลงของนนท์นี่แหละ
เพลงของผมด้วย
เพลงของ
เอาเพลงของนนท์นี่แหละ
เพลงของผมด้วย
เพลงของ
เฮ้ยไม่ได้ตั้งใจ
เอ้า แล้วมัว
เธอน่ะ
มัวแต่โฟกัสว่าเอ้ยจะฟังเขา
ไม่ได้ตั้งใจนนท์
หลายทีแล้วตั้งแต่เรื่องแว่นแล้ว
เนี่ย
หวังดีนึกออกไหมแต่ลืมไหมว่าเกมนี้ไม่ต้องการไม่ต้องการความหวังดีเหล่านั้นเลย
ไม่ใช่ พี่แค่อยากให้หมีร้องเพลงให้นนท์ฟังแค่นั้นเอง
แล้วไปให้ไม่จบเกมไม่ค่อยร้องอ่ะ
ไม่รู้
แล้วยังอยู่ๆแล้วเนี่ยตายไปแล้วก็ไปฆ่าไอ้นนท์
ได้ ไม่เป็นไร
แล้วเอาแต้มให้พี่ได้ไหม คำว่าอะไรหมี
ผมคิดว่านนท์ครับ
ไม่ใช่
โอ้
เกมนี้นะบอกเลยใครพูดเยอะตายก่อน
พี่เหว่งแต่งงานยัง
ยัง
ไม่แก้
อืม
แก้แก้หน่อย
ยัง นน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 กูแต่งงานยังกูแต่งงานยัง
เด้งดึงเรากระโดดดึงดึงแล้วกระโดดดึงดึงเด้งดึงอยากสูง
เราเล่นเคลิ้มดึงได้นี่ใช่ไหมได้ครับ
ใช่ใช่ใช่เลยเคิมได้
ผมก็แค่เล่นเคลิ้มไปก่อน
ใช่
ไปอย่างเร็วเลย
กระดาษแม่งยังไม่ทันเกาะเลยอะ ลอกแบบ อ๋อ
หมี
ครับพี่
ก่อน
แฟนใหม่ชื่ออะไร
ไม่มีครับไม่มี
ไม่มีแฟน
ไม่มีแฟนใหม่ไม่มีแฟนใหม่
โอ้ยหนีไปอีกแล้ว
ได้แต่สงสัยไปอย่างนั้น
คำว่าอะไร
ผมไม่รู้เลยอะคำว่ารู้
เกมเมื่อกี้อ่ะคือเกมที่เร็วที่สุดตั้งแต่มีคำต้องห้ามมานะ เอางี้ตามนี้นะบอกกล้องเลยใครตายก่อนชนะเกมนี้ไปเลย
ครับ ใครตายก่อน
เออ
มันก็ผิดคอนเซ็ปต์รายการนี่
กูอยากชนะบ้าง
อ่าหลับตาหลับตาครับ เจอกันตัวตัวผมกับพี่
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ตายแล้วอ่ะ
ตายแล้ว
ชนะเลย
เอางี้ตานี้นะบอกกล้องเลยใครตายก่อนชนะเกมนี้ไปเลย เออกูอยากชนะบ้าง
อ่าหลับตาหลับตาครับ
พี่เอกชนะครับตอนนี้
อะไรวะ
โอ้นี่
กูยังไม่ทิ้งกระดาษนี้เลย
นี่พี่
แข่งกันพี่กับนนท์ตัวตัวได้ยินว่าเล่นเกมเก่งฟีฟ่าเล่นไหมครับ
คำว่าเยอะก็ได้อะอะ เล่นครับ
เคยแข่งกับว่านไหม
พี่พี่พี่เล่นเหรอ
เล่นครับ
เติมเยอะปะ
เติมกัญชาเหรอ
ไปทางนั้นใช่ไหม
เข้าไปทางเสรีซะแล้ว
เพราะเสรีพูดได้เลยเมื่อตาเมื่อกี้ผมยังไม่ได้ร้องเพลงให้นนท์ฟังเลยว่าผมเนี่ยร้องเพลงได้ไหมผมอยากร้องเพลง เธอทำให้ฉันละลายโดนสาปให้ตายทั้งตาย
พี่ว่าพักก่อนดีกว่า
แต่จริงๆโต๊ะริมมันร้องง่ายถ้าร้องแบบฝืนตัวไม่เป็นอะร้องยากร้องฝืนตัวไม่เป็นได้ไหม
ยาก ปืนตุ้ม
ใจฉันให้ฉันทำอย่างไร ฉันรักเธอแล้วทั้งใจ
ตายเป็นแบบเมโลดี้ด้วยตายเป็นโน้ต
เยอะ เยอะ
มาก
ดวลภาษาอังกฤษกันเลยไหมล่ะไทยอังกฤษ
ภาษาอังกฤษรู้ไม่มากอ่ะพี่รู้ภาษาอังกฤษเยอะ
เป็นเอยอ
เอาดีๆพี่คิดเยอะอ่ะ
แข่งไหมล่ะ
แข่งอะไร
โดนเหรอโดนแล้ว
โอ้โห
อ่ะคำว่าอะไร
เดี๋ยวนะนี่
เยอะ
โอ้โห เจอคะแนนเยอะว่ะ
ผมไม่เคยเดาคำบนหัวผมได้เลยอะ
ไม่แปลกมึงเพิ่งมาเล่นไม่แปลกหรอกจริงๆ
จริงเหรอมันเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
มันจะยากนิดนึง
ใช่ใช่
เอ่อที่หนึ่งครับ
ที่หนึ่งไอ้เติ๊ดอ่ะ
พี่เติ๊ดครับ
ที่สอง
ที่สองนะครับได้สามคะแนน
เฮ้ยได้สามเองเหรอ
ที่สองได้สามเองเหรอ
พี่เหว่งนะครับ
โอ้ โห กูหล่อชัวร์เลยอย่างเงี้ย
นนท์แล้วก็พี่หมีคนละสองคะแนนครับ
โอ้โห
เข้ากันเหรอ
ไม่ห่างกันมากนะ
เฮ้ยเอามา
ไม่ห่างกันมากครับ
เฮ้ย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 
ไม่ห่างกันเลย
นนท์มาแก้มือได้นะเว้ย
ดูดูบอกเขาไม่แพ้
รุ่นใหญ่อะรุ่นใหญ่นั่งตรงนี้รอน้องเสมอ
เขาไม่แพ้เขาคิด เขาขี้โม้กลับมาเลย
ฝากผลงานดีกว่า
นนท์ฝากผมไงโต๊ะริม
ก็โต๊ะริมครับ
โต๊ะริม
จริงๆแค่นี้ไม่มีอะไรเลยมาเล่นสนุก
มาเล่นเล่น
อืม
มาเล่นสนุกนี่ครูทอมครูทอมไปชวนมา
อ่ะกล้องไปอย่าขายนะครับอะโวคาโดบุ๊ก
ไปยิงมา
เฮ้ยหนังสือดีเอามาต้องติดตามด้วยครับ
เอ็นขอบคุณพี่ๆมากแบบว่า
ครับครับ
ขอบคุณนนท์มากครับ
มาสนุกมาก
ขอบคุณที่มาขอบคุณที่มา
หลังจากนี้ก็เนี่ยจะเจอกันที่คอนเสิร์ต
ต้องซ้อมละต้องเข้าต้องเก็บตัวละ
คอนเสิร์ตใช่ครับช่วงเก็บตัว
เดี๋ยวหลังคอนเสิร์ตเดี๋ยว
เดี๋ยวอะไรนี่ท่าทางเหมือนจะท้าต่อยแล้วครับตอนเนี้ย
เดี๋ยวอะไรเดี๋ยวจะต่อยกัน
เจอกันเทปหน้า
ไปนี้เลย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไอ้โดน เจอหลังเวทีเว้ย
ได้คนแก่แพ้ไม่เป็น
เทพลีลา เทพลีลา